สวัสดีจ้า พี่ๆ น้องๆ พ้อกันได้ตามเคยนะจ้า มื้อนี้ก็มาเจอกันช่วงสายๆ ของฟินแลนด์เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมงเช้านะจ๊ะ มื้อนี้อากาศก็บ่ค่อยเย็นเท่าใดเนาะจ้ะ จะมีแดดอยู่พี่น้อง แดดก็สิออกประมาณ 10 โมงพู้นแหละ จะเบิ่งในพยากรณ์อากาศเนาะจ้ะ ตอนนี้เจี๊ยบก็พาน้องหมามาย่างคือเก่า แฟนก็สิไปประชุมประมาณบ่าย 3 แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดงานอยู่บ้านก่อน เจี๊ยบก็เลยให้เบิ่งลูกก่อนแป๊บนึง ว่าเมื่อกี้โทรศัพท์เพิ่นเข้านะจ๊ะ แล้วก็มันสายแล้ว ก็เลยว่าจะเอาน้องหมาออกไปย่างเนาะจ้ะ ตอนนี้หิมะก็บ่ตกมาประมาณ 5-6 มื้อแล้วพี่น้อง จนถนนละลายแล้วเห็นบ่นะ แฟนว่าหิมะมันสิหายไปช่วงหนึ่ง เนี่ย มันสิเซาตกไปช่วงหนึ่งเนาะจ้ะ มันสิมีฝน ฝนเป็นบางมื้อเนาะพี่น้อง มาตกแทน เดี๋ยวเจี๊ยบสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้า ว่าข้างนอกเป็นแบบใดแล้ว เจี๊ยบบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายมื้อเนาะจ้ะ นี่เด้พี่น้อง ผู้ใดที่เบิ่งคลิปวิดีโอเจี๊ยบเก่าๆ ที่ว่าเจี๊ยบถ่าย 4-5 มื้อที่แล้วนั้น หิมะเต็มนี่ พวกนี้ ตอนนี้ถนนก็คือละลายแล้ว เขาก็เอากรวด พี่น้องนี่เด้ กรวดโรยนะจ๊ะ ให้มันย่างได้ง่ายขึ้น เพราะว่าฝนมันรินใส่แล้วมันสิลื่นเนาะจ้ะ เนี่ย เราต้องย่างดีๆ ช่วงนี้เจี๊ยบก็บ่ค่อยได้เฮ็ดวิดีโอแบบเท่าใดเนาะจ้ะ เจี๊ยบว่าสิเฮ็ดวิดีโอกินส้มตำแหน่ หรือแบบจั่งใดล่ะ แบบเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดเท่าใด แฟนเพิ่นมีประชุมทั้งอาทิตย์ อาทิตย์นี้คือทั้ง 4 มื้อเนาะจ้ะ ตั้งแต่วันอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เขามีเต็มมื้อแล้วเนาะจ้ะ มีแค่วันจันทร์ที่บ่มี ซุปีแหละพี่น้อง แฟนเจี๊ยบเขาสิมีประชุมช่วงนี้ซุปีเลย ช่วงแต่ไล่มาเลย มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภาจั่งซี้ จนไปถึงฤดูซัมเมอร์นะจ๊ะ ฤดูร้อนของฟินแลนด์นะ เขาจั่งสิบ่มี เมื่อวานก็เลิกงานมาพู้นแหละ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนาะจ้ะ ซุมื้อ จั่งซี้ เอาเด้อจ้ะ เนี่ยมันลื่นเนาะพี่น้อง ลื่น มีน้องหมาทางนั้น เจี๊ยบเลยพาแม็กย่างมาทางนี้ แม็กสิ มาเร็ว ไป แดดกำลังสิออกพี่น้อง แม็กเพิ่นเห็นน้องหมาแล้วพี่น้อง ทางนี้ละลายจนเห็นหญ้าแล้วพี่น้อง โอ้ ไปไหม มื้อเช้าเจี๊ยบก็โทรไปหาทางบ้านเนาะจ้ะ อยู่ไทยนะ พี่สาวว่าหนาวหนาว ลมแฮงคัก ประโคนชัย บุรีรัมย์เนาะจ้ะ เจี๊ยบอยู่บุรีรัมย์เด้ ลมแรงมาก พี่สาวบอก <laughs> เพิ่นไปเลี้ยงงัว เพิ่นไปเลี้ยงงัว เพิ่นห่อนงห่อหนา ใส่เสื้อ เห็นบ่ แขนยาวพี่น้อง <laughs> ปิดหมด ช่วงนี้คนพาน้องหมามาออกมาย่างหลายๆ ละลายมาแล้วพี่น้อง ข้างๆ เอ้ย เจ้าว่าทางไหนล่ะ อยู่บ้านหนาว เพิ่นว่าหนาวคัก แลงมาสิแม่ว่าหนาวหนาว ขนาดไปเลี้ยงงัว ไปเลี้ยงวัวตอนกลางวันเนาะพี่น้อง ก็ยังต้องได้ใส่เสื้อกันหนาว เพิ่นว่าลมมันแฮง เนาะ จั่งซี้ เบิ่งพี่น้อง ดูแลสุขภาพเนาะพี่น้อง แบบบ้านเฮาก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็หนาวแฮง ก็ใส่เสื้อแขนนงแขนยาวเนาะจ้ะ รักษาสุขภาพ แฮงแต่แบบโรคภัยไข้เจ็บซุมื้อนี้มันก็แบบ เนาะ ยังว่าแหละ แล้วก็สิพาแม็กย่างอ้อมเลยจ้ะ มื้อนั้นย่างบ่ค่อยมี ย่างขึ้นเขาพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้จะสิพาไปนี่ ไป โอ้ โรยกรวด ช่วงหิมะตกเขาก็สิโรยกรวดแบบว่าให้ย่างง่ายเนาะจ้ะ สิบ่ลื่น แม็กนี่ย่างๆ ไป จำบ้านบ่ได้ดอกบัดนี้ <laughs> โอ้ อันนี้ก็ห่างไกลบ้านพี่น้อง นี่คนย่างแป๊บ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  แดดออกพี่น้อง เบิ่งต้นไม้ต้นนี้ ไอ้พวกอะไรนะ พวกแบบ พวกแบบเรียง เอิ้นว่าหยังพี่น้อง มันเกาะตามต้นไม้สีเขียวเต็มเลย แต่ก็ลืมว่าเขาเอิ้นว่าหยัง ขึ้นตามต้นไม้เต็มเลยอะ เขียวๆ ไหมจ้ะ นี่แม็กซี่ ขึ้นไปเนินนี่ก็บ้านเจี๊ยบกับพี่น้อง ไปไหม เดี๋ยวพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยจ้า เจี๊ยบก็มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแล้วจ้า